โจ๊กตื่นผมว่าพี่ก๊อฟมาตื่นพี่ก๊อฟมาอยู่
กินแลนเขียวไม่กินแลนแลนเขียวแล้วนี่เขาเช็คเขาเช็คอินยังไง
ใคร
คุณครับ
ใช่ใช่
เช็คอินแลนเขียวยัง
ค่ายืนคนละห้าร้อยครับ
เช็คอินหรือยังครับเช็คอินหรือยัง
ไม่เช็คได้ไหม
เช็คอินนะยัง
กูหนีแล้ว
วันนี้คุณเช็คชื่อแล้วหรือยัง
เฮ้ย
คุณจะเช็คชื่อไหมคุณสเปิร์ม
ว่าไง
สปริง
ว่าไงซิ
คุณจะเช็คอินนะเปล่า
ว่าไงซิโอ้โห
ห้าร้อยติ๊บเลขอะไร
โอ้โห หนี
หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดแปด
ทันไหม ถามคือหนี
เจ็ดแปด
ทันไหม
ห้าร้อย
อันนี้คือแฟนมวยพี่เฉินใช่ไหมคนนี้
หนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าหก
ใช่ป่ะพี่มงคนนี้
ใช่แฟนมวย
อ๋อ
ชอบดูมวยเหรอครับ
โกงมวยใช่ไหม
อันนี้ชอบดูมวยเหรอชอบดูมวยเหรอครับ
เอ่อทำไมอ่ะ
ถามถามดูเฉยๆชอบดูมวย
ก็ก็ชอบดูมวยไง
Oh my god
ก็เป็นกองเชียร์ไง
เอ้ยพี่มงคลไม่ใช่น้ามงคลพูดผิดพูดสักผิดแล้ว อยู่ดีจะกลายเป็นน้าเฉย
สรุปชอบอะไรชอบดูมวยหรือชอบมวยโค้กครับ
ชอบดูมวย ชอบดูมวย
ชอบดูมวยมวยไหน
ก็มวยไง
มวยม้วนเหรอ
มวยไง มวยไทยไง โอ้
แล้วมวยสากลไม่ชอบใช่ไหมมวยสากล
เนี่ย ชอบค่ะชอบชอบหมดแหละ ไม่ไม่เราอ่ะเก่งเราอ่ะค่อยๆพูดค่อยๆ
ไม่ ชอบดูมวยหรือชอบเฮียเฉินเอาเอาให้
จากกันก็ได้ ไม่เราค่อยๆพูดค่อยๆ
แน่
เออ
จาเก็บอาวุธก่อนเก็บอาวุธก่อน
เอา ผมผม ผมค่อยๆพูดค่อยๆคุยอยู่แล้ว
คุยให้คุยคุย
โอเคโอเคโอเค
บอสบอสก็ใจร้อนเกิน
เกินไปนะเราอ่ะบางทีก็เกินไปนะในใน
ผมไม่มีเกินไปครับ ผมมีแต่
มิตรภาพเพื่อนเราอยู่ไหนอะแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงนะคะขออนุญาตถอดรองเท้าก่อน
ฟังผมนะ ผมเป็นคนเฮี้ยสม่ำเสมอครับ
ผมจะไม่เฮี้ยไปกว่านี้แล้วเหรอ
อ๋อแป๊บนึงเรารับไม่ได้เราถอดรองเท้าก่อนนะในในในเตี้ยกว่าเราอ่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยพี่มงคำเดียวเลยผมแทงให้มา
พร้อมไหมวันนี้
เช็คอินไหมเอาถามแค่นี้เช็คอินไหม
มามาเจนต้าพร้อมไหมดูไว้พร้อมไหมพร้อมพร้อม
ไม่เช็คไม่เช็ค
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมไหม พร้อมแหละพร้อม
ใช่พร้อมแหละพร้อมแหละพร้อมแหละดูออก
อ่ะสรุปเช็คอินไหม
พี่เขาต่อย
ขอให้โดนกระทืบไปเละทีวะ
อะไรนะเขาต่อยหนู
เขาต่อยหนูอะ
สมน้ำหน้า
โอ้โหแม่งไม่เอากูสักบาท
จะเด็กใครเด็กเฮเฉินผมไม่สนไม่ใช่
ผมไม่ใช่เด็กผมเหรอ
ใช่ใช่เด็กใครฉันก็ไม่สนไม่ใช่เด็กฉันเหมือนกัน
มงคล มงคล ฟังนะ มงคลฟังนะ จะจำไว้แค่นั้นแหละ
เฮ้ยมีคนเบิกรถมีคนเบิกรถ
ตอนนั้นที่เราช่วยแกไว้
แก๊งเหรอไม่ใช่แก๊งนี่
ช่วยอะไรผมเอา
น่าจะไม่ใช่แก๊ง
ผมก่อน
วันนั้นเราบอกคิดถึงใคร
คิดถึงใคร
วันนั้นเราบอกว่าเราคิดถึงใคร
ใครไอ้
เยอะด้วยนี่
ใคร
ไอ้น้องอุนจีอะนะ
เยอะมากอะเยอะดิจำไม่ได้ดิใครอะ
น้องอุนจีอะเหรอ
แล้วใครอะ
แต่ผมมั่นใจว่าผมไม่เคยบอกว่าคิดถึงสนิมอะแค่นั้นแหละ
เออรู้แต่แบบเราคิดถึงเขาแล้วยังไงต่อ
เจ็บ
แล้วช่วยไหม
เจ็บจึกจึกเจ็บจึกจึก
อะไรนะ
แม่งเพื่อนกูซุนว่ะเพื่อนกูซุนว่ะไอ้เหี้ยพี่
อีหนิมซุน
พี่เพื่อนกูซุนพี่
เจ็บจึกจึกเจ็บจึกจึกอะกูว่าละเฮีย
คุณคุณคุณอย่ามาพูดเลยว่าเพื่อนผมซุน
เหี้ย
วันนั้นวันนั้นก็เห็นคนซุนเหมือนกันนะ
อะไรคุณ
ว่าไงครับ
เดี๋ยวไว้ไว้เล็บยาวไปขวนหน้าพี่เฉินมาวะอันนี้
ทำไมหรอ
เย็ดเค
หนูไม่ได้เราหนูไม่ได้ไว้เล็บยาวเพื่อขวนหน้าพี่เฉินซะหน่อย
ไป
ขวดหลังเหรอ
ไปขอไปขอโอกาสเฮเฉิน
เอาไปขวดหลังเหรอเอาไปขวดหลังเหรอ
หนูชอบพี่
โอกาสเฮเฉินแต่ไม่ยอมขอข้าว
หนูชอบพี่ค่ะ
พี่ค่ะหนูชอบพี่ค่ะ
พี่ค่ะหนูชอบพี่ค่ะ
เขินนะลงไปตามไปรอดิ
หนูชอบพี่ค่ะหนูชอบพี่
รู้แค่ว่าวันนี้ไม่เช็คอิน
ถึงพี่จะไม่คิดอะไรกับหนูก็ตามหนูรู้สึกฝ่ายเดียว
แต่หนูชอบพี่นะคะ
หนูเข้าใจแล้วว่าหนูคิดฝ่ายเดียว
พอดีว่าช่วงนี้หนูข้างรักพี่เฉินนะคะ
มึงช่วยน้อง
ลุกหนักเหรอลุกแรงเหรอ
น้อง
เออลุกหนักอ่ะดิพอดีว่าช่วงนี้ผมข้างรักพี่เฉินนะคะ
ช่วงนี้เทรนกำลังมานะข้างรักข้างรัก
เล่นกับไฟระวังนะเว้ยนะพี่มง
ทำไม
ก็บอกแล้วผมพูดกับคนสั้นๆ
ไม่เข้าใจ
ก่อนขอโอกาส
เลยนะ
ก่อนขอโอกาสขอเข้าก่อนนะ
เออผมพูดบอกพูดกับคนสั้นอย่าเล่นกับลิ้น
เล่นกับไฟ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 
ลิ้นมันติดไฟง่ายเหรอไอ้โม
ใช่บอก
ดูติดไฟง่ายนะ
อย่าเล่นกับลิ้นเดี๋ยวจะโดนลิ้นเล่น
แต่ทำไมวันนั้นแบบหนูขอโอกาสหน่อยนะคะทำไมเสียงอ่อนเสียงหวานอย่างวะ
ทำไมอ่ะก็ก็ก็นิดนึงไหมก็อยากได้โอกาส
ข้างรักก็บอกข้างรักก็แค่นั้นแหละ
อย่าให้เราอย่าให้หนูเห็นว่าพี่ข้างรัก
โนโนค่ะโน
ประเทศเนี้ยเขาชอบคนเลวกันเว้ย
พี่ก็เห็น
เออ
พี่จงเป็นคนเลวซะ
ชอบนะประเทศนี้เราหล่อไม่ได้แดกแปลกๆได้แดกอร่อยเลย อยู่กับไอ้บุญเรืองจะหลอนมาแล้วกลัว
ใช่ใช่ใช่ขนาดฉันฉันไปโดนตำรวจจับตำรวจยังบอกว่าไม่อยากจับมือฉันเออไม่อยากล็อกมือเดี๋ยวข้อมือช้ำขนาดรถพังยังเข็นมาให้ที่สอนอกลัวฉันไปเอาเอง
อุ้ยกระแรงอยู่เด้อ
เขาบอกว่าบริการถึงที่เฉพาะสิริเท่านั้นรถไม่ต้องไป
แล้วเมื่อไหร่ผมจะมีแฟนบ้างวะ
ให้
ใคร
พ่อพ่อเราใหญ่ดิสิริ
อ๋อแบบนี้
กลัวพ่อเราดิ
ใช่บารมีพ่อ
พ่อสิริใหญ่
บารมีพ่อ
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
โอ้โหสุดอะพ่อเราใหญ่สุดในรุ่น
เวลา เวลาเวลาเวลาพ่อสิริเข้าห้องน้ำนี่ต้องถือ
ใหญ่ตลอดเลย
เออใหญ่ตลอดเลยใหญ่ทุกอย่างอะดิ
โอ้โหโอ้โหว่าใช่ว่าชัด
คือท่านั้นที่ที่ที่พี่มงคลทำใช่ไหม
ไม่ชัดชัดเจนชัดเจนบางคนแม่งเริ่มตาม
คุณดูอย่าลืมเลือกอย่าลืมเลือกพันธมิตรด้วยนะครับตรงขวามือครับ
ก็ทำ
ต้องเลือกเลยนะเดี๋ยวมันจะสุ่มให้เลือกนะ
ท่าอะไรมอง
กิจกรรมใหม่อ่ะ
ที่ว่าต้องต้องต้องจับอยู่ตลอดน่ะ
อ๋อ
ก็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 พี่มงคล
ขึ้นไปแล้ว
ก็พี่มงคลบอกฉันตอนนั้นไงจำได้ไหม
จำได้จำได้จำได้ ซิริอยากวกกลับไปเรื่องนั้นเหรอ
ติ๊บ
ฮะว่าไง
ไม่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 
ก็ติดเหล้าติดเบียร์
มา
คนโสดๆแบบเรา
ถูก
โคตรโคตรเลยว่ะ
เอาแล้ว
เอาแล้ว
ได้เล่นแล้ว
แล้วก็เบิกรถมาจอดตรงนี้
ได้เล่นแล้วได้เล่นแล้วได้เล่นแล้ว
เห็นนั่นไหมเห็นนั่นไหม
แต่เมื่อวานน้องหนิมเขาอยู่กับผู้ชายนะผู้ชายอุ้มเขาอยู่นะ
ไม่ไม่แล้วทำไมอะที่เรายังอยู่กับที่เรายังอยู่กับผู้หญิงเลย
เฟี้ยวอยู่
ตาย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 
เขาจะอยู่กับผู้ชาย
ไม่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมไม่ได้ห้ามเขาอยู่แล้ว
เราหึงเหรอ
อย่าไปตามอย่าไปตามขออย่าไปตามอย่าไปตาม
สั้นๆนะรุ่นนี้ไม่มีหึงอีกละ
ไอ้แล้วเราถามถึงทำไมแสดงว่าต้องมีในใจบ้างแหละนิดนึง
ไม่ไม่ครับผมไม่มีใจอยู่แล้ว
อยู่ในสายตาบ้างแหละบางทีอ่ะ
เราจะไม่วิ่งตามใครแต่เราจะโทรตามจำไว้เว้ย
ไปตีนด้วย
เออแต่กูเห็นมันไปตีนเขาทุกวันเลยอะ
ไปไหนอ่ะ
เออผมกระทืบทุกวันเลยเขาเรียกว่าเลี้ยงด้วยลำแข้ง
ทำเสียงแค่อ่อนทำเสียงอ่อนทำเสียงอ่อน
คือคือมงคลเดี๋ยวนี้มงคล
ทำทำไม
เป็นแบดบอยเหรอ
ทำทำไม ใช่ทำทำไม
กำเนี่ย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 
ไม่ก็ผมเห็นว่าเวลาผมเป็นคนดีแล้วผม
ใช่ทำทำไม
ไม่ค่อยสมหวัง
บอกใครอ่ะ
คนเลวดูบ้าง
บอกตัวเอง
อ๋อคืออยากอยากหัดโอ้โห
กลับมากลับมากลับมา
นี่มันแบบว่าแบดบอยฝึกหัดปะเนี่ย
เทระยำชัวร์
โอ้โอ้
ฉันสั่งอาหารไปฟู้ดมันไม่มาว่ะฟู้ดมันมีกี่คนวะ
หัวแดงๆเมื่อวาน
โคตรด่า
ใจเย็นนะสิริใจเย็น
สิริกินอะไร
เบาเบาสิริเบาลูก
ทำอะไรทำอะไร
กินสเต็กหิวสเต็กมากๆ
สองร้อย
อะไรเรื่องอะไรสิริ
ไม่เอาน้อยไป
สาม
สิริมีช้อนเปล่า
เออไม่ไม่ได้ขาดแคลนขนาดนั้นแต่ว่าอยาก
จะเอาอะไร
ไว้ในตัวน่ะ
ไม่มีช้อนไหม
พออยู่
สิริมีช้อนไหม
ฮะจะเอาอะไร
ทำไมทำไมทำไม
มีแต่ชามอยู่
อะไรนะ
มีจะได้จะได้ช้อนให้
อ่ะให้ให้เอาเอาอะไร
บอกแล้วจะให้เหรอ
อ่ะให้เอาอะไร
พูดแล้วนะว่าให้
อ่ะเอาอะไรบอกก่อนไม่ใช่เรื่องดีอ้าวเงียบเฉย
ไม่เอา
แน่จริงอ่ะ
เรียบร้อยไอตีเกม
อะไร
นู่นปะนู่นอ่ะปั่นจักรยานอยู่นู้นปะ
ปั่นอยู่นั่นไง
คนไปไหนวะ
เอาเอาเอาจักรยานสีแดงไปปั่นปั่นปั่นคุยเลย
เราจะไม่วิ่งไล่ตามใครเว้ยแต่ผมไม่กดไมค์
เอา
แต่เราจะโทรตาม
มันต่อยหมาเลยอะ
สามข้าวผัดสอง
สั่งเผื่อด้วยสิริ
ได้ค่ะได้ค่ะรอได้ไม่รีบเท่าไหร่โอเคโอเค very good
ไอกิจกรรมเนี้ย
อะไรนะ
ที่เราจะถึง
อะไรนะ
ปล้นได้ปะวะ
เมื่อกี้เราพูดเลยนะ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ปล้นเฉพาะแท็กได้อย่างเดียว
คิดว่า
ไว้แล้วแม่งพอถึงเวลาโดนปล้นหมดเหงาอีก
สวัสดี
ไม่ได้ไม่ได้
เออโอเค
ได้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 
เอ ดีผมคิดหมื่นหนึ่งถ้าให้ผมชุบเอาไง
อ่าพก เอ อี ดี ซะด้วย
ใช่เหรอเขาพกเหรอ
ขอรับทานนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย
มี painkiller ด้วย
เพลงไหนน่าไม่ได้ดิ
จริงๆมันน่าแบบว่าเริ่มวันเดียว
โทรศัพท์สีขาวมาคุ้นๆเว้ย
เที่ยงวันเที่ยงวันอีกวัน
เปลี่ยนสีเขาหน่อยไหมพี่วงเราเปลี่ยนสีเขาหน่อยไหม เราเปลี่ยนเราเปลี่ยนสีผมไม่มีผมมีแต่สีขาวดิพี่ลองเปลี่ยนสีเขาหน่อยดิ
ซัดกันทั้งวันไปเลยอ่ะไหนๆ
เขาจะห่วงมาวะเครื่องนี้ ลองลองดูดิ ไม่น่าห่วงหรอกมั้ง
บอสอย่าปล้นนะ
แล้วยังไง
อย่า
จะอีกคนไหม
เอ อี ดี นะ น้องน้องเพิ่งให้ไป เลขาเพิ่งให้เขาไปนะบอส
ไม่คุยเหรอทำเป็นเบาเหรอ เบาเบาเบา
โอ้ my god
จบ จบเลยนะ
จะเอา
บอกเลยว่าชุบมา
ใช่ใช่ถ้ามองในมุมนี้มันก็อาจจะแบบ
มันมัน
ขาดตอน
มันเหมือน feel มันขาดอะใช่มัน
บอกเลยว่าชุบมา ชุบมาแล้วซ้
สมมติว่า
มงคล
ต้นต้นเรายังไม่เดือดไงก็คือแบบตะล่อมตะล่อมแต่พอแบบเราจะเดือด
เมื่อกี้ใครเขาโกรธอะไรปะวะ
อย่างที่
มึงมันเหี้ย
ำไม่แล้วเราต่อยพ่อทำไมอ่ะ
มึงมันเหี้ยไงก็เพราะว่ามึง
โอ้แบ็คลูกเกเรมากเลยอ่ะแบ็คดูลูกดิพูดคำหยาบอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
แบ็คปล่อยให้ลูกพูดคำหยาบแบบนี้ได้ไงเนี่ยดูดิ
แป๊บนึงป้าหนูไม่ไหวกับมงคลจริงๆว่ะ
ไม่ไหวแล้วหรอไม่ไหวแล้วหรอ
ตีสวัสดีครับ
สวัสดีครับดูดิลูกเราพูดคำหยาบอ่ะด่าพี่มงคลอ่ะ
หนูเกลียดมันหนูแบบไม่ไหวแล้วป้า
จบนี่อย่าเกลียด
สวัสดีครับ
เขาบอกว่ายิ่งเกลียดยิ่งรักโยบอยนะ เอาไปซ่อนในธนาคารไปพี่ปะ
ตื่นเต้นมากเลยเฮีย เฮียรู้ไหมเมื่อคืนผมว่าจะนอนแล้วเนี่ย นอนไม่หลับ <laughs> ผมนอนไม่หลับ
แทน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 
เคยเห็นขายเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
โอเครู้แล้ว
เดี๋ยวผมเมอ เดี๋ยวผมขอเมอสองชั่วโมง เดี๋ยวเมอสักสองชั่วโมง
ทำทำไม
ผมเมอสองชั่วโมงก่อน
ขอบคุณค่ะสิ
เอาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจัดการเอง
แต่กูออกไม่ได้ประเด็น
กดเรียกหมอยังไงแก๊ส
สี่สิบของ ไม่เจอเลย
เขาใช้ เอ ดี กันเปลืองจังวะ ถามจริงเหอะ เขาใช้ เอ ดี กันเปลืองจัง
เพิ่มให้สี่
แล้วมึงเลิกตีมันเปลือง
ก็ไม่ได้ตี ก็มันเริ่มก่อนอ่ะ
เที่ยงวันไอ้เที่ยงวันถึงเที่ยงคืน
ชมพูไปไหนแล้วอ่ะพี่มง
ไม่รู้อ่ะ ไปนอนโรงพยาบาล
ได้
ไปครับที่สาม
ชมพูหายไปไหน
มันเพิ่มกองปูนตีตีได้เจอกองปูนใหม่ที่เขาเพิ่มมา
ไม่เจอแต่ว่ารู้สึกเขาจะเพิ่มฝั่งซ้ายอ่ะ แต่ต้องหาเองซ้าย
ตำรวจเขาไม่ค่อย
ซ้ายแมปอ่ะ
แสดงว่าฝั่งทะเลไอ้พวกทะเลเนี่ย
ตำรวจมันก็รอ จี พี เอส ขึ้นอย่างเดียวไงพี่
ไม่ จี พี เอส ขึ้นแสดงว่าตำรวจจะดักแถวนั้นไม่ได้ไงก็เหมือนจะจกปีช่วงแรกๆอะถ้าเราเจอก่อนก็ได้จก
ไม่เขาเขาแค่เพิ่มฝั่งซ้ายเฉย
สี่สิบกองเลยนะเว้ยโคตรเยอะ
บอกทั่วเมืองนี่แต่ฝั่งซ้ายส่วนใหญ่เพิ่มฝั่งซ้ายเพราะฝั่งซ้ายไม่ค่อยมีปูน
แต่มาสี่สิบกองอะเยอะจัด
ทำอะไรอ่ะ
ก็มาหาเราไงทำอะไร
อันนี้พกได้ทุกอย่างไม่โดน
แต่แต่เราไม่ตอมอเบียร์มันติดมือนะ
เดี๋ยวค่อยไม่ได้ทำอะไรว่าง
เหมือนกันไม่อยากทำอะไรแล้วเราต้องตียาวๆตีสามขี้เกียจทำ
อยากอยู่ด้วยก็บอกผมว่า
อ่ะใช่อยากอยู่ด้วยแล้วอยากอยู่ด้วยกันปะล่ะ มึงบอกหมอเลย
เอาแล้วพี่บอกให้หนูกดเรียกหมอหนูก็กดไง
กูถามว่ามึงกดเรียกหมอหรือเปล่า
ไม่ได้มายังไม่ตื่น
เอาเอาตีกันแล้วตีกันเองแล้ว
หมอครับเขาเป็นคนกดเคสครับ
เออจริงหมอปรับ
ปรับเลยปรับเลยหมอเหตุพอพอคนนี้ครับ ผมเห็น
ปรับ
เขาสลบอยู่ตอนแรกใช่
อ๋อโอเคครับขอบคุณมากครับ
ปรับไม่ปรับเหรอ
ทำงานนะ ไม่เข้าใจ ไม่สปิกมันผิดตรงไหนวะ
ตรงแค่นั้นแหละ
อ้าวป๊าป๊าดูลูกสาวด้วยป๊าป๊า
เมื่อวานคาเมลอนซ้อมอ่ะ
ซ้อมอะไร
มาซ้อมต่อจากชามอ่ะใน
อยาก อยากเห็นพ่อจังเลย
ซ้อมยังไงอะ
พ่อสองคน
เขาไอ้นี่กับบีซีอ่ะ
ต้องซ้อมด้วย
ฝึกตีเหรอ
ใช่
แล้วใครชนะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
โอ้เฮียเขา
โอ้โอ้โอ้
อ๋อไม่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 มีอะไรไม่มีอะไรคิดมากไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่ได้เกิดขึ้น
ไม่ทำไมทำไม
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ทำไมพูดดิ
แล้วใครชนะใครชนะ
อันอันนี้โตแล้วครับอันนี้โตแล้ว
ทำไมหัวสีนี้
ใช่เหรอบีซีแพ้ด้วยเหรอบีซีไม่ครบ
ใช่ใช่ฉันก็อยากโต
ของชามก็ไปซ้อมกับสภาแล้วก็ปีเตอร์
แล้วเป็นไง
สองนี้ให้ดูหน่อย
ฉันก็อยาก
เขาก็บอกเขาคอยบอกคอยสอน
อุ้ย
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่สองนี้ไม่ใช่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 
จะทำตัวเขาจะทำตัวเหมือนกันทำไมวะ
ลืมไปว่าสีนิ้วมันต้องเป็น
จะอุ้มทำไมเนี่ย
ถูกอันนี้สี
อ่าอันอันนี้โอเคแล้วยัง
คะ
เขาจะทำตัวเหมือนกันจะจะแต่งตัวให้มันเหมือนกันทำไมวะก็เลยไม่เข้าใจแกงเขาเลย
ไม่อยากพูดเลยดิ
สวัสดีครับ
อยากได้ปูน
เอ่อฟอก
อยากได้ปูน
ข้าวผัดสองครับ
เห็นรถปะขึ้นแล้วก็ไปจก
ได้เลยครับเอ่อทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
จัดจัดจกเลย
จริงตำรวจดุมาก
ทำไมเขาด่าตำรวจนะเจ๊
กลัวค่ะ
ฮะ
แค่นี้กลัวตำรวจจะหาให้ผมยังไงได้วะเจ็ดวัน
บอกว่าไม่เกี่ยวกับปูน
อ่าได้
ถูกไหม
ถูก
ครับเจอกันครับครับผม
อะไรนะพี่ ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
เอาไม่ใช่
ถ้าจะจกซื้อเอาดีกว่านะเลยแปดร้อยคุ้มอีก คุ้มกับค่าปรับด้วย
เออ
ใช่ใช่เมื่อวานจก
นี่ไงเจ็ดร้อยห้าสิบเนี่ยราคาราคาถูก
โดนโดนปรับแบบว่า
ซื้อคุ้มกว่า
โทรศัพท์ต้องซื้อคืนด้วยโอ้ my god อย่างอย่างเซ็งโคตรเซ็งโคตรเซ็ง
เราสายมั่วเอ้ยผมว่าตอนตีเราไม่ค่อยเราตอนตีเราต้องใช้แผนเยอะเลยแหละใครได้มาบอกติดตามด้วยเจ๊ตอนตีเราต้องใช้แผนเว้ย
ไอ้ชมมานี่หน่อยดิ
เปลี่ยนสีผมเหรอ
ชม
น่าจะเหม่อ
ใช่เหรอ
ก็รู้อยู่คนนี้เขาเล่นห้าทีเหม่อสองชั่วโมง
เชี่ยเกินไปว่ะ
ฮะ มิ้นพูดว่าอะไรนะ
อุ้ยไม่ใช่ผมสีฟ้าแล้วว่าทำไมอ่ะมิ้นทำไมโทนี่ต้องทำผู้หญิงร้องไห้อีกแล้ววะ
ชมมานี่หน่อย
ทำไมโทนี่ถึงทำแบบนี้
เออพี่แบ็คไปทำอะไรต่อพี่แบ็ค
เนี่ยน่ะสิจะทำอะไร
โทนี่ชอบเห็นผู้หญิงร้องไห้ใช่ไหม
ไปลองเทรนก็ได้
โทนี่ชอบเห็นผู้หญิงร้องไห้ใช่ไหม
รออาหาร
ฮะพี่ผมแม่งใจร้ายว่ะ
นี่วันนี้วันนี้
มาทำไมตรงนี้
ไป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 คุยที่
คบเพื่อเรื่องอีกคนเนาะเฮียเป็นพ่อเป็นผู้หญิงร้องไห้ได้ยินนะเฮียผมเศร้าแทนผู้หญิงว่ะถ้าผู้หญิงเขาได้ยินนะจะรู้สึกยังไงวันนี้พี่จะหลอกตีเอหรือเข้าบีไม่ผมจะเซตระเบิดบีแล้วก็วิ่งเข้าบีก่อนแล้วพอพอฆ่าบีหมดอะวิ่งกลับไปฆ่าเอต่อแผนนี่คือแผนนะแผนดูไว้แล้วเขาร้องเพลงไปร้องไห้ไปอะเฮียผมซึ้งโคตรซึ้งเลยนะจะมีผู้หญิงที่ไหนมานั่งร้องไห้ผู้หญิงวะสักกี่คนวะจะมีผู้ผู้หญิงสักกี่คนบนโลกใบนี้วะ
สวัสดีครับส่งข้าวครับ
นู่นปะสิริปะที่สั่ง
ใครสั่งผู้ชาย
สิริสิริเอาผู้ชายสั่งเหรอ
จ๋าว่าไง
ใครสั่งข้าวอ่ะ
ส่งข้าวครับ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อ๋อนี่
คนไหนครับ
ผมเองครับ
คุณใช่ไหมครับ
เราทำอะไร
ข้าวผัดสอง pork chop สองเลขอะไร
ดูดิเสียงเขาโคตรเศร้าเลยไอ้เฮียพี่คนทำกับเขากันได้ไงวะ
สองหกศูนย์
ซื้อปูน
ใช่ค่ะหนูโทร
เรียกอะไรเลย
ดูเสียงเขาดิเข้ารอบจับใหม่ครับเข้ารอบแล้วจับใหม่พี่ลองบอกเรื่องแฟนพี่ดิ
เลขหนึ่งสองเจ็ด
ไปไป
นี่ดูดิ
เอาไรแก๊สไปไหนอ่ะ
โรงพยาบาลกับหมอ
ครับเกิด
ไม่เป็นไร
เอามันไปกับหมอ
ขอบคุณครับ
ใช่
ครับผม
ไม่เห็นจริงดิ
ฮะ
ไปไหม
ไป
พี่โอ๋เลยไม่เอาผมไม่สนิท
ไปมันก็ต้องเอาของไปเก็บอีกใช่ไหมเอาไปเก็บตู้ก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
จะทำอะไรต่อ
ไป training ไหมฉันจะไป training ไปกับฉันไหม
เฮ้ยไป ไปปะไปด้วยดิ
ไปไหน
ไป training เปล่า
ไปดิไปดิ
โอ้ my god
นั่นไงไป training
ไม่เป็นอะไร
กันไปปะ
เดี๋ยวรอคนอื่นมาก่อนรอพวกพี่โมมาก่อน
ก็ไปกับชาวแก๊งแล้วก็ชาวอีกแก๊งแก๊งใช่ใช่
พี่จะแบนอะไรเอาที่ผมไม่ชอบเล่นนะตั้งแต่ผมแข่งไม้นะ
โอเค
ผมไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบ
เมื่อวานที่วอชิงธงละเมอ
ไม่ชอบพวกคุณ
ชามเรียกตั้งนาน
คอทอ
หลอก
คอทอ
อ่าล้อเล่น
คอทอค่ะคอทอ
ฮะ
อะไรนะ
เจฟ
ว่าไงนะ
เมื่อวานชิงธงละเมอเหรอชามเรียกตั้งนาน
ใช่เมอแล้วก็ไปเลยแล้วก็ไปธุระข้างนอก
ไม่ได้อ่านข้อความเลยใช่ปะล่ะลืม
กรุณาตั้งใจทำงานนะคะ อย่าทะเลทลาย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะไปฝึก
ก็บอกไว้ไง ว่าชามก็ไปธุระ
ทำไม
ก็บอกไว้ก็บอกว่าอย่าเสียงดังชาม
ฟันด้วยมีดฟันด้วยมีด
ไม่ชอบ ไม่ต้องเสียงดังใส่
ฟันแล้วก็ทิ้ง ก็ฟันก็ฟันแล้วหนึ่งทีก็วิ่งออกใช่ใช่ใช่
ไม่พอใจเหรอ
ใช่มีปัญหาอะไรเปล่า
ฉันพูดผิดตรงไหนฟัน
ไม่พอใจเหรอ
ใช่
เลิกไหม
โอ้ my
จะเลิกไหมล่ะ
ใช่
โอเคเรียบร้อย
ถ้ารับไม่ได้ก็เลิกไหมคำเดียว
ใช่
เลิกไหม
จ้ะจ้ะ
ผมถามว่าเลิกไหม
ใช่ เอ้ายังไม่พูดเลยเหรอ
พูดแล้ว
พูดว่าอะไร
พูดแล้ว
พูดว่าอะไรอ่ะ
ไม่บอกกดไม่ <laughs> คำเดียวเลย เลิกทำตัวแบบนี้เถอะวะเอ้าทำไมพูดเงี้ยทำไมพูดกันเงี้ย ผมไม่น่ารักตรงไหนวะ แฟนใหม่เหรอพี่มง
ไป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 ไหนก็ไปไป
โอ้
บัฟอย่างนี้ก็ไม่ไม่จำเป็นต้องบัฟกับคนที่คุยไม่รู้เรื่องอ่ะอ้าวไหวปะเนี่ยไปไหนก็
เถียงเถียงสู้เถียงสู้ไม่ได้เล่นน้ำลายเฉยเลยอ่ะเถียงสู้ไม่ได้เล่นน้ำลายเฉยเลยอ่ะ
แค่ขัดได้แต่ขัด
แบบเด็ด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 อะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เชื่อ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปหาพี่คิมก่อนพี่คิมบินเข้าโลก
ไปเหอะไปไหนก็ไปเหอะไม่มีใครถาม
พี่ใครพี่อะไรนะ
ไม่ ครับผมคุยกับน้องผม อันนี้แถวบ้านเล็กเสือกนะ
ไม่ครับไม่ครับ ผมพูดลอยๆอยากรับก็รับดี
ไม่ไม่อันนี้แถวบ้านเล็กเสือก
ไม่ ไม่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 ยุ่งที่คุณ
อันนี้แถวบ้านเล็กเสือก
เรายังไม่ว่าคุณเลยฮัลโหล
อยู่ด้วยกันได้ไงวะเนี่ย
แถวบ้านเล็กเสือกครับอ่ะ
ไม่น่ารอดนะ
อันนี้คือแกล้งกันเล่นใช่ไหม
ไม่น่าแกล้งน่าจะเกลียดกันจริง
ไม่ไม่ไม่ถ้าไม่แกล้งนี่คือใส่เลยนะ
เออเริ่มเอาแล้ว
น่าจะเกลียดกันจริงมั้งถ้าให้เดานะ
แกล้งจริงเลยเหรอ
อืม อยู่อย่างท่าทางน่าจะเกลียดกันจริงแหละ